แห้งแล้วก็เก็บ เพราะว่าน้องมนต์น่ะก่อนเราได้ข้ามไปลาวน่ะ เราซักไว้แล้ว เราปั่นเราเฮ็ด อบหอมไว้แล้ว โอ้หลายเติบเลยพี่น้อง น้องมนต์เราไปข้าวนี่เราก็จักไปหยังเขาก็บ่เราก็บ่ได้บอกข่อยเนาะพี่น้อง แล้วก็ไปหาพี่หาน้องเล่าไปธุระธุรังเล่า เอฟ ซี โตย่งก็ถามเขามาโน่นนี่นั่นข่อยก็บอกทีมแน่พี่น้อง หนึ่งก็ว่า ไปเรื่องลินลี่บ่ ไปเรื่องหลานบ่ บางคนก็ว่าไปหาใส่หนีร้านค้า บางคนก็ว่าไปหายืมเงิน เราไปต่างๆนานาคนเฮามันก็มีธุระธุรังพี่น้อง มันก็สิบังเอิญนั่นบังเอิญนี่พอดีก็อาจเป็นได้นะ แล้วก็ไปธุระธุรังไปหาพี่หาน้องแล้วนะ จะบ่ได้ไปหาก่อกวนผู้ใดไปหาเลี้ยงผู้ใด ไปแล้วก็ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจไปธุระของเรานะ จากเราไปยังก็ถามแล้วเราก็บ่บอก แล้วมีแต่บอกเขาว่าเสาร์อาทิตย์นี้เจ้าอยู่กับลูกเด้อข้อยจะไปหาอีแม่ บางคนก็ว่าไปใส่เนียนที่เราไปหาเส้นซีนไว้บ่ <laughs> แม่ค้าเขาก็บ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็บ่ไปสอธุระแล้ว เอาเป็นว่าเราไปธุระแล้วเนาะ เห็นว่าไปอิหยังก็บ่รู้เนาะก็บังเอิญกัน เลี้ยงหลานก็พอดีบัดนี้ อันนั้นมันเลี้ยงครอบครัวเขา แล้วถ้าเขาสิเว้ากันจังไดล่ะพี่น้อง หลานมันขาด ขายหน้าครอบครัวแบบนี้มันขาด อบรมบ่พี่น้องสั่งสอนเราวัยรุ่นเนาะมันก็ยังความคิดเป็นวัยรุ่นอยู่ มีคนเหยาะมันให้เงินมันมันก็หลงก็เหลิงไป ก็บอกก็สอนเอา บอกว่าฟังก็ผู้หลักผู้ใหญ่ไปบอกเขา ก็ต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละ จังสิฟังมันว่า อันคนที่ไปเหยาะอันคนที่ไปหยังลิลลี่น่ะข่อยเอิ้นลิลลี่ข่อยก็ลึงเนาะแม่นเพิ่นสิเปลี่ยนเป็นปลายฟ้าข่อยก็ลึงเอิ้นลิลลี่เนาะ ก็มีแต่ว่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่บอกสอนเอาล่ะพี่น้องเพราะว่านางก็ก็สิเก็บกดจังใดก็บ่รู้ก็จะมาเว้าพื้นขวัญน้าบ่าว น้าสาวเนาะ เว้าไปสารพัดแนวคือพี่น้องได้ยินในคลิปเพิ่นนั่นแหละ ข่อยก็บ่ถือโทษโกรธหยังดอกพี่น้องก็แล้วแต่แม่หมอนที่อบรมสั่งสอนเอาเนาะ มันเป็นวัยรุ่นอยู่ มันยังคิดขั้นได้เป็นดอกมันยังแบบ มีคนให้เงินมันแน่มีคนย่อมันแน่บวกกับความเก็บกดของเพิ่น บวกกับความคิดของวัยรุ่นนะเนาะก็คือเฮาล่ะเฮาเคยผ่านวัยรุ่นมา จิตใจมันก็ร้อนแรงมีคนเข้ามาแบบทางนี้ให้เพราะว่าทางครอบครัวให้นี่คืออยากให้ได้ดีเนาะ แต่ว่าลางเที่ยเพิ่นหนีเที่ยวแน่บอกบ่ฟังแน่คือยังยกตัวอย่างว่าเพิ่นปิ้งปลายายใหม่หั่นล่ะคันยายบอกปั๊บเนี่ยใครคือเครียดยายให้ก็ว่ายายไล่หนี อ่ายายก็เลยว่าคือเราเว้าล่ะในคลิปเราว่าให้ลองไปอยู่นำแม่เจ้าเบิ่งก่อนก็เครียดว่ายายไล่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็บานปลายมาบัดนี้เนาะ ก็มีแต่ว่าคอยบอกคอยสอนให้ผู้หลักผู้ใหญ่บอกเอาล่ะพี่น้อง เพราะว่าการที่เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นมันก็บ่ดีเนาะมันมาหาขายครอบครัวย้อนว่าความเก็บกดเจ้าของอยู่แล้วเรามีทาง เอฟ ซี ตัวยงเขามาเหยาะมันมันก็เลยเป๋ จริงๆเขาเขาเหยาะก็ได้ซ้ำเหยาะล่ะแต่คนที่ดูแลกันคือครอบครัวพี่น้อง ได้บ่บัดนี้ ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปหาอันใหม่มาแขวนกัน โอ้ มันบ่ มันบ่มีน้ำในนี่แม้แบบเวลามันสั่นน่ะมันเลยขยับเพราะว่าพื้นมันลื่น อันนี้มันบัดน้ำหนักบ่พอบัด มันเลยเมือนไปน้ำตอนมันส่งเจ้าอะนะ ต้องจับไปเอาพี่น้อง แห้งแล้ว โอ้ย เครื่องซักผ้าเก่าขั้วล่ะพี่น้อง มันยังใส่ได้อยู่ว่าไปใส่ก็ต้องเอาไปนำ <laughs> มันสำคัญเขามีลูกน้อย มีลูกน้อยในเครื่องซักผ้ามันเลยสำคัญ อันน้ำพังข่อยกับน้องม่วนสองคนเนี่ยไว้ใส่มือซักเอาก็ได้ ตากผ้าให้เพิ่นก่อนพี่น้องบัดนี้ พี่ข่อยเว้าให้ฟังนั่นล่ะ เหตุผลของผมเฮาก็ จะเขาสิไปหยังมาหยังเขาก็บ่รู้ของเขาทุกสิ่งอย่างดอก เมื่อแม่นว่าเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วเพิ่นสิบอกข่อยฟังทุกอย่างเด้ข่อยรู้แต่ว่าตามที่คลิปข่อยเห็นน่ะล่ะพี่น้อง เอาเป็นว่าเฮาไว้ใจซึ่งกันและกันเขาก็บอกว่าไปไสมาไสก็ ให้มีสติเด้อรู้จักความ เฮ็ดหยังทุกสิ่งอย่างก็ให้มีความรู้ แต่ของง่ายๆมากปานนี้แล้วเนาะคือพี่น้องว่าเฮ็ดหยังจะทำอะไรทำอะไรต้องมีสตินะน้องม่อนเด้อใจเย็นๆเด้อ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอยู่ดอกพี่น้องกูมื้อนี้น้องม่อนก็ได้ สิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแล้วก็รู้จักยั้งคิดอยู่ดอกพี่น้อง แล้วก็สิไป อ่าใส่หนี้ใส่สินแล้วก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะโอเคถ้าตากผ้าก่อน ตากมาสักพักนึงแล้วนะพี่น้องมันหลายๆก็เลยหัวก็กดกล้อง มันหลายนะมันซุ่มมัน โอ้กางเกงชั้นใน ก็เลยบ่กดเลยหัวก็กด อันนี้ตามด้วยกิ่งนี่ก็ พาดไม่ใส่ก็ได้ดอกแต่ว่า จะหอยซื่อๆนี่แหละพี่น้องเอ้า ยังอีกกัน นี่พาดนี่ที่ก็ได้เลยนี่ อืม อืม พาดไปโหลดเพราะว่า เอาปั่นมามันก็แข็งหรอไหม อืม ผลซุ่มนึงอยู่ทางคนน่ะ เจ้าน้อยจะได้โจมของเฮี้ยนได้นี่ เมื่อแรงถ้าเกิดฝนมา อืมมันที่เปียกมันยอดดีละ แต่มันครึ้มก็จะได้โจมเขาเลย อืม เองเพิ่นนี่ก็ได้ เองนี่นี่บอกนี่ก็ได้ เสียเพิ่นมาค่อยย่านเนี่ย ค่อยย่านแบบนี้ก็ต้อง มัดเอาอืมจองใส่สีเลย อืมค่อยย่านพี่น้อง อันนี้ก็จะไปหาอาบน้ำนะพี่น้องท่วง คือยังสุดเก่าอยู่บ่วะท่าน นี่ก็จะหาอาบน้ำแล้วก็มาแลกจะหายังสู้กันกินแซ่บๆพี่น้อง เป็นกำลังใจบ่าวเพชรแน่เด้อครับเด้อ สาวมลบ่อยู่กับ เป็นตัวแทนนะครับ ทั้งพ่อทั้งเมียนะพี่น้อง เฮ็ดปูปูปลาไปซ้ำข่อยนี่ละ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คิดได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องคนอีกสามสี่ตัวทั้งคน เฮ็ดตัวคือเฮ็ดจังไงก็ก็เต็มใจเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ คนน่ะหลายเติบอยู่เด้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณการติดตามซับสไครต์ไลค์แค่พอกันเมื่อเลี้ยงครับผมเนี่ยจะหายังกินสุดแซ่บๆเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ก่อนสิจบคลิปนี้ว่าเป็นสิเบิ่งอีกเดี๋ยวสิว่าข่อยตัวอันนี้ซุ่มมันซุ่มมันเหลือเอาออกมาตากทางนี้เด้อนี่ ทั้งว่านหางจระเข้พี่น้อง แล้วก็ใหญ่เบิ่งอัน ผักเสียนปลาที่ข่อยเคยเก็บอยู่อั่นลาวกับน้องมนต์ตะกี้เพิ่นนี่ขึ้นหลายหลายก็ทานน้องมนต์มาสิพาเพิ่นเก็บอยู่ เบิ่งอันข่อยตัดมันก็ขึ้นแล้วพี่น้อง ตัดมันก็ขึ้นแล้วหัวยิงไข่ข่อยให้เบิ่งผักอีเลือดก่อน เบิ่งผักอีเลือดพี่น้อง ขี้โกเมื่อกี้นี่ขี้เกียจขี้โกเลียนไป เบิ่งเป็นดงเลยเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเจ้าของบ้านเขามันปลูกไว้ คักขนาดไฟเบิ่งว่าเปลี่ยนปลาบัดทีนี้ เบิ่งพี่น้อง ผักเสียนปลาที่ข่อยเคยเก็บกับน้องมนต์ตั้งแต่พาพี่น้องเก็บอยู่ระยองตะกี้แหม อยู่นี่ก็ขึ้นหมดพี่น้อง เอองามเด้ถ้าน้องมนต์มาเก็บได้คันย้อนได้นี่ อืม เห็นบ่เห็นบ่ ผักเสี้ยนป่า ของพี่น้อง เนี่ยที่พวกข่อยเก็บอยู่ระยองตะกี้เนาะพี่น้องโอเคครับพี่น้อง อันนี้บ่แม่นหอยยังไข่เด้อนี่หญ้าพี่น้องเอ้ย